อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ผีจับตาคอสซูนูหลังแชมป์กาฬทวีปห้างยา สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช็อตลิสต์โอลิดอนคอสซูนูเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งของเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ แม้จะมีเสียงทัดทานอาจเป็นเอริกไบยี่คนใหม่ รายงานจากสปอร์ตบิลบอกว่าคอสซูนูเล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งในแดนหลังทั้งเซนเตอร์แบ็ก สต็อปเปอร์ และแบ็กขวา โดดเด่นด้วยความแข็งแกร่งลูกกลางอากาศ หน่วยก้าน และทักษะการบิวอัพจากแดนหลังตามสมัยนิยม ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม เพิ่งมีบทบาทกับช้างส้ม คว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่น โดยกลายเป็นตัวหลักตั้งแต่รอบน็อกเอาท์ ส่วนในนามสโมสร ก็รับหน้าที่ตัวหลักของชาบี้อลองโซ มีส่วนช่วยทีมนำจ่าฝูงบุนเดสลีกาเยอรมันแบบทิ้งห่างอันดับสองมากถึง แปด คะแนน สัญญาปัจจุบันมีถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบหก สนนราคา สามสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งหากอลองโซย้ายไปคุมทีมอื่นช่วงซัมเมอร์ ทางแมนยูก็สบช่องจีบกองหลังเนื้อหอม ยังไงแน่ เซอร์จิมแรดคลิฟแขวะชีคยาซิมไม่คิดซื้อแมนยูจริง เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงทิ้งบอมใส่ชีคยาซิมบินฮามัดอัลธานีเต็มๆ โดยระบุเป็นทำนองนายธนาคารจากกาตาร์ ไม่น่าจะคิดซื้อปีศาจแดงจริงอย่างที่ตกเป็นข่าว แฟนบอลผีแดงพากันหัวใจพองโตหลังตระกูลเกลเซอร์ประกาศขายสโมสรอย่างเป็นทางการ โดยมีชีคยาซิมติดต่อขอซื้อทีมไปบริหารแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยินดีจ่ายสูงถึง ห้าพัน ล้านปอนด์ ก่อนที่เขาจะมีเซอร์แรดคลิฟซึ่งเป็นแฟนบอลเรดอาร์มี่กระโดดเข้ามาเป็นคู่แข่งคนสำคัญด้วยการเสนอหุ้นส่วนหนึ่งโดยชื่อของทีมสัญชาติอเมริกันยังคงมีบทบาทในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป อย่างไรก็ดีหลังจากสถานการณ์ยืดเยื้อมานาน สิบสอง เดือน ท้ายที่สุดชีคยาซิมก็ประกาศถอนตัวโดยให้เหตุผลว่าตระกูลเกลเซอร์ไม่มีความคิดขายสโมสรจริงอย่างที่ประกาศ ทั้งๆที่เขาเสนอเงินให้สูงเกินกว่ามูลค่าสโมสร แล้วทำให้เหลือเซอร์จิมแรดคลิฟรายเดียวที่ยื่นข้อเสนอขอซื้อหุ้นก้อนเล็ก ในที่สุดเขาก็ได้ส่วนแบ่งไปครองด้วยจำนวน ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แลกกับการจ่ายเงิน หนึ่งจุดสาม พันล้านปอนด์ กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา มหาเศรษฐีเมืองผู้ดีให้สัมภาษณ์กับสื่อเชิงจิกคู่แข่งจากกาตาร์ว่าไม่น่าจะคิดจ่ายเงินซื้อแมนยูจริงอย่างที่เป็นข่าว จริงๆแล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครเคยเห็นเขาด้วยซ้ำ ตระกูลเกลเซอร์ไม่เคยเจอกับเขาเลย ผมไม่แน่ใจว่าเขามีตัวตนจริงหรือไม่ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าเดียวที่ยื่นข้อเสนอหรือเปล่า ผมไม่เคยเจอเขาเลย ผมคิดว่ามันแปลกมากจริงๆนะ มันน่าสับสน เซอร์จิมหวังพาแมนยูขึ้นเบอร์หนึ่งแทนแมนซิตี้และลิเวอร์พูล เซอร์จิมแรดคลิฟประกาศชัดต้องการพาปีศาจแดงกลับไปรั้งเบอร์หนึ่งของเมืองผู้ดีให้ได้ หลังแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลครองบัลลังก์นั้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พร้อมบอกว่าปีศาจแดงสามารถเรียนรู้การทำงานจากสองทีมนี้ แรดคลิฟเป็นแฟนตัวยงของแมนยูไนเต็ดและพยายามที่จะเข้ามาบริหารทีมอย่างยาวนาน ก่อนสมหวังด้วยการถือหุ้นจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะมีอำนาจบริหารงานด้านเกี่ยวกับฟุตบอลเต็มที่ เราต้องเรียนรู้จากเพื่อนบ้านที่ส่งเสียงดังจนน่ารำคาญของเรา และเพื่อนบ้านอีกราย ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ถือเป็นศัตรูของพวกเรา ซึ่งผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่าการเขี่ยทั้งคู่ให้ลงจากบัลลังก์ให้ได้ เราต่างเป็นสามทีมทางตอนเหนือที่มีความยิ่งใหญ่ในระดับเท่าๆกัน พวกเขาอยู่ในสถานะที่ดีมาพักหนึ่งแล้ว และเราก็สามารถเรียนรู้จากพวกเขาได้ พวกเขามีกลุ่มองค์กรที่ดีเต็มไปด้วยบุคลากรชั้นยอด ผมให้ความเคารพพวกเขาอย่างมาก แต่พวกเขาก็ยังถือเป็นศัตรูของพวกเราอยู่ดี เวสต์แฮมยูไนเต็ดตกเป็นข่าวให้ความสนใจกองหน้าโดมินิกโซลันกี้ของบอร์นมัธมาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์ แม้ทราบว่ามีคู่แข่งมากมาย หัวหอกวัย ยี่สิบหก กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับเดอะเชอรี่ในฤดูกาลนี้ ทำไป สิบสี่ ประตู สาม แอสซิสต์จาก ยี่สิบสี่ นัดในพรีเมียร์ลีก สร้างประวัติศาสตร์คว้าตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคมที่ผ่านมา นั่นทำให้เวสต์แฮมอยากได้แข้งผู้ดีมาเสริมคมในฐานะหัวหอกตัวเป้า เพราะเวลานี้ทีมอาศัยจอร์ดโบเว่น ท็อปสกอร์ สิบเอ็ด ประตูแบกความหวัง ซึ่งด้วยไซระดูเป็น false nine มากกว่า สำหรับคู่แข่งแย่งลายเซ็นก็คือนิวคาสเซิลรวมถึงอาร์เซนอลที่ล้วนแต่เป็นทีมเกรด เอ ทั้งนั้น อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลยังมีสัญญาในถิ่นไวทาลิตี้สเตเดียมถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด หลังจากขยายสัญญาไปในเดือนกันยาที่แล้ว นีลเลนนอนนักวิเคราะห์ บี บี ซี ไฟว์ ไลฟ์สปอร์ต ตำหนิกาเบรียลมาเตเนลลี่ ตัวรุกอาร์เซนอลว่าเล่นบอลไม่ละเอียด เข้านาทีทดเจ็บแล้วควรครองบอลปิดเกม แต่พอคิดซ่าทำอะไรแผลงๆ ก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนราคาสูงถึงขั้นแพ้ เอฟ ซี ปอร์โต้ หนึ่งศูนย์ ในแชมเปี้ยนส์ลีก รอบ สิบหก ทีมนัดแรกที่ เอสตาดิโอ โอดาเกา เข้าสู่ช่วงนาที เก้าสิบบวกสี่ สกอร์ยังอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ ปืนใหญ่ได้ครองบอล มาเตเนลลี่แทนที่จะเคาะเผาเวลา แต่เล็งแทงทะลุขึ้นหน้ากะให้บุคโยซาก้าเก็บลุ้นประตู แต่ว่าผลก็คือโดนแย่ง เปลี่ยนการครองบอลส่งต่อถึงกาเลโน่ปั่นด้วยขวาหน้ากรอบเขตโทษฝั่งซ้าย โค้งเสียบเสาไกลสวยสดงดงาม เป็นประตูชัย หนึ่งศูนย์ ให้กับเจ้าถิ่น ซึ่งเลนนอนมองว่ากองหน้าบราซิเลียนนั้นเลือกเล่นไม่ฉลาด เหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที คุณควรเลือกช็อตให้ฉลาดกว่านั้น ทำไมไม่ครองบอลไว้ แล้วแทนที่จะเก็บบอลไว้กับตัว เขาพยายามแทงทะลุยาวขึ้นหน้าให้กับบูกาโยซาก้า พอโดนตัดได้ มันก็เปิดพื้นที่อาร์เซนอลโดนโจมตี บอลไปถึงกาเลโน่ซึ่งอาร์เซนอลไปกดดันเขาได้ไม่ไหวพอ บางทีมันอาจเป็นครั้งแรกของเกมด้วย อีกเรื่องที่ต้องตั้งคำถามคือผู้รักษาประตู วิถีบอลมันดูเกือบข้ามเข้าไปมากกว่าที่จะให้ตะคุบ หมอนั่นออกมาจากเส้นมากเกินไป เมื่อกาเลโน่ปั่นโค้งลูกดังกล่าว คุณต้องประทับใจความปากกัดตีนถีบของปอร์โต้ที่พวกเขาตั้งลำจนเจาะอาร์เซนอลได้สำเร็จ สู้อุตสาหะจนได้ผลในบั้นปลาย เชื่อว่าคอร์ดนักวิเคราะห์ บี บี ซี Five Live Sport ย้ำถึงความสำคัญของการมีกองหน้าตัวเป้าที่ฝากผีฝากไข้ได้ จะช่วยคุณชนะในเกมที่อึดอัด ช่วยคุณรอดพ้นความปราชัยในวันที่เล่นแย่ เหมือนกรณีอาร์เซนอลรายการแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อวานนี้ ใครต่อใครต่างให้คำแนะนำว่าอาร์เซนอลเริ่มมองหาหัวหอกการันตีระดับ ยี่สิบ ประตูต่อฤดูกาลติดกัน จะช่วยเพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จ แต่อาร์เตต้าก็ดื้อด้าน ฝากผีฝากไข้ไว้กับแค่กาเบรียลเคซุสหรือเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ซึ่งเอาแน่เอานอนไม่ได้ นำมาซึ่งความผิดหวังหลายครั้งในระหว่างซีซั่น ล่าสุดก็แพ้ปอร์โต้ หนึ่งศูนย์ โดยวอลคอตเชื่อว่าหากมีเบอร์เก้าจริงๆสักคน บทสรุปคงไม่ออกมาแบบนี้ ผมพูดไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งก่อนหน้านี้ คิดว่าการโต้เถียงเกี่ยวกับอาร์เซนอลขาดผู้เล่นที่ทำประตูให้เป็นกอบเป็นกำคือเรื่องปฏิเสธไม่ได้ ส่วนตัวเป็นแฟนตัวยงของกองหน้าเบรนท์ฟอร์ด ซึ่งขนาดไม่อ้างชื่อถึง แต่นั่นก็แค่หนึ่งในทางเลือก อาร์เซนอลคือทีมที่มีขนาดใหญ่ แล้วด้วยทุกๆการเล่นลูกเซตพีซ หากคุณมีคุณสมบัติแบบนั้นในทีม มันจะเป็นอาวุธคุกคามคู่แข่งชิ้นสำคัญ อย่างเมื่อคืนทีมไม่มีกาเบรียลเคซุส ดังนั้นอาร์เซนอลไม่มีใครทำหน้าที่กดดันจากฟรีคิก คาฮาเวิร์ดอาจเคยทำได้ดีช่วงที่ผ่านมาแต่เขาไม่ใช่หัวหอกตัวเป้า มันคือเรื่องที่เอดูกาสปาและมิเกลเตต้าต้องหารือในช่วงซัมเมอร์ อย่าได้มีข้อกังขาต่อเรื่องดังกล่าวอีก นอกจากไอวานโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ด กองหน้าอีกคนที่อาร์เซนอลตกเป็นข่าวด้วยก็คือวิกเตอร์โยเคเลสของสปอร์ติ้งลิสบอน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกแถลงการณ์ ลุคชอมีปัญหากล้ามเนื้อต้องพักอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือน ลุคชอได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูบุกชนะลูตันทาวน์ สองหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยถูกถอดออกจากสนามในช่วงทดเวลาครึ่งแรก ก่อนหน้านั้นชอมีปัญหาตั้งแต่เกมปะทะแอสตันวิลล่า โดยแบ็กวัย ยี่สิบแปด ถูกเปลี่ยนตัวช่วงพักครึ่งแรก แต่สามารถฟื้นกลับมาลงสนามได้ในนัดล่าสุด แต่การที่เกิดขึ้นไม่เป็นผลดีเพราะปีศาจแดงระบุว่านักเตะมีปัญหากล้ามเนื้อ และต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือน ตอนนี้ยังไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจน เพราะต้องส่งนักเตะประเมินอาการอย่างละเอียดอีกครั้ง แต่สโมสรยืนยันเบื้องต้นว่าชอจะพลาดช่วยงานประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเป็นอย่างน้อย และเป็นข่าวร้ายของทางนักเตะและแมนยูไนเต็ด โดยฤดูกาลนี้ชอลงสนามไปเพียง สิบห้า นัด เพราะมีปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานต่อเนื่อง รอบนี้ส่งผลไปยังทีมชาติอังกฤษด้วย